สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินเปล่า ทำเลตรงข้ามฝั่งม.ราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริมนะคะ ห่างจากถนนใหญ่เส้น หนึ่งศูนย์เจ็ด เส้นนี้เข้าไปเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ครึ่งค่ะ ยกแปลงเพียง สองจุดห้า ล้าน การเดินทางวิ่งตามถนนเส้นนี้เข้ามาเลยนะคะ ไม่ถึงกิโลค่ะ อยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะคะ ไม่เปี่ยว แปลงนี้อยู่ห่างที่ว่าการอำเภอแม่ริม สิบห้า กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สามสิบห้า กิโล ที่ดินติดถนนลาดยางตรงนี้นะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ที่ดินเริ่มตั้งแต่ลูกศรสีเหลืองนี่ไปถึงลำเหมืองข้างๆกำแพงวัดค่ะ อันนี้เป็นวัดชุมชนนะคะ เป็นวัดปฏิบัติ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนี้กว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ด้านหลังก็เป็นวิวเขาตามภาพเลยค่ะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ขอบเขตตามที่เราเดินตามคันนานี้เลยนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปจะมีรูปที่ดินให้ สำหรับใครที่สนใจนะคะ กำลังมองหาที่ดินผืนไม่ใหญ่มากราคาไม่แพงอยู่โซนม.ราชภัฏเชียงใหม่นะคะ แปลงนี้แนะนำค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ